الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله بيدك الخير كله سره وعلانيته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا ورسولنا وحبيبنا مصطفى مجتبى خير الأنام والورى وخير من أسرى رحمة المهدى ونعمة المسدى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكه واعتقد باعتقاده بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا ثم أما بعد. หะดีษ406นะครับ หน้าที่238 عن عبد الله بن عمر รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุมา กล่าวว่าอัจรันนบี มาดุมิรมินัลค็อยลนบีได้แข่งม้า ได้ขี่ม้าวิ่งอัจรันนบี มาดุมิรมาดุมิรหมายถึงม้าที่ได้รับการฝึกฝนนบีได้ใช้ม้าที่ได้รับการฝึกฝนเนี่ย ในการวิ่ง ในการแข่งวิ่ง มีนัลฮัฟยะก็คือเหมือนกับว่ามีการแข่งขันกันนบีได้กำหนดว่าม้าที่ถูกฝึกมาเนี่ย จะแข่งขันกันในระยะทางมินัลฮัฟยะ ตั้งแต่ สถานที่ที่ชื่อฮัฟยะ ผมก็ไม่รู้ว่า ปัจจุบันเนี่ยเขายังเรียกฮัฟยะในสถานที่ที่บริเวณใกล้ๆกับมะดีนะห์ ตั้งแต่สถานที่ที่ชื่อฮัฟยะเนี่ย อิลาซะนียะติลวะดะไปยังสถานที่ที่ชื่อว่าซะนียะติลวะดะ วะอัจรอแล้วก็ได้แข่งมาลัมยุดัมมัร มันดุมมิรมาดุมมิร มาลัมยุดัมมัร ม้าที่ยังไม่ได้ฝึก โดยจัดแข่งระหว่างมินัสซะนียะ ตั้งแต่สถานที่ที่ชื่อว่าซะนียะ อิลามัสยิดบะนีซุเรก ไปยังมัสยิดของบะนีซุเรก กอลับนุอุมัร เนี่ยท่านอุมัรกล่าวว่าวะกุนตุฟีมันอัจรอและฉันเนี่ย เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมแข่งขัน ก็ละซุฟยาน ได้กล่าวว่าซุฟยานคือคนที่รายงานหะดีษเนี่ย เป็นตาบี มินัลฮัฟยะอิลาซะนียะติลวะดาตำแหน่งตั้งแต่ฮัฟยะจนถึงซะนียะติลวะดาก็คือม้าฝึกเนี่ย จะแข่งตั้งแต่บริเวณฮัฟยะถึง ซะนียะติลวะดาคอมซะตุอัมยาน เป็นระยะทาง5ไมล์1ไมล์เนี่ยประมาณ 1.6 กิโลถ้าไม่ผิด เอาซิตตะตุน หรือประมาณ6ไมล์ มินซะนียะติลวะดาอิลามัสยิดบะนีซุเรกมีลุนแต่ว่าตั้งแต่ซะนียะตุลวะดา จนถึงมัสยิดบะนีซุเรกเนี่ย มีลุนก็คือ1ไมล์ก็ประมาณ 1.6 กิโล คุณนบีจัดแข่งม้าขึ้นมา แล้วอิบนุอุมัรบอกว่าฉันก็ร่วมแข่ง คือเราอยู่ในเรื่องของการญิฮาดบทว่าด้วยการญิฮาดนั่นหมายความว่าการแข่งขันที่ เป็นการส่งเสริมการทำญิฮาดเนี่ยถือว่าอิสลามส่งเสริมสิ่งดังกล่าว เหมือนกับที่ท่านนบีเนี่ยได้จัดแข่งขันหรือได้แข่งขันเนี่ย การแข่งม้าขึ้น วะอันฮุรฎิยัลลอฮุอันแล้วก็ จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเช่นเดียวกันเนี่ย ก็ละกล่าวว่า อุริตุอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะมะอุฮุด ฉันได้เสนอตัวของฉันเนี่ยต่อท่านนบีเนี่ยในการออกไปทำสงครามอูฮุด ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ย ตอนสงครามอูฮุดเนี่ย วะอานะบนุอัรบะอะชะเราะตะซะนะตัน โดยขณะนั้นฉันมีอายุ14ปี คือสงครามอูฮุดเนี่ยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ยมีอายุ14ปี ฟะลัมยูญิซนีท่านนบีไม่อนุญาตนบีจะอนุญาตเนี่ยเด็ก15ปีขึ้นไปโดยปกติ วะอุริตุอะลัยฮิยะมัลคอนดักแล้วก็ได้เสนอตัวเองเนี่ยไปทำสงครามเนี่ย ในสงครามคอนดัก วะนับนุคอมซะอัชเราะตะ โดยที่ฉันเนี่ย อายุได้15ปีในวันนั้น พระอาจารย์ซะนีนบีก็อนุญาต คือนบีจะไม่เอาเด็กไปร่วมสงครามแต่จะให้เด็กเยาวชนที่อายุ15ปีขึ้นไป เข้าร่วมสงครามได้ ก็เป็นสิ่งที่อธิบายว่าอายุที่เหมาะสมน้อยที่สุดเนี่ยที่ควรจะร่วมสงครามตามสุนนะของท่านนบี วะอันฮุรอฎิยัลลอฮุอัน แล้วก็รายงานจากท่านอบูบักรอิบนุอุมัรเช่นเดียวกันอีกอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอซะมะฟินนัฟลีท่านนบีได้แบ่งในทรัพย์เฉลยนัฟัลก็คือจำของมันคืออัมฟาน ก็คือทรัพย์เฉลยนบีได้แบ่งในทรัพย์เฉลยลิลฟารอส ซะเบนสำหรับคนที่ออกรบพร้อมกับ ม้า หลังสำหรับม้าคือหมายว่าม้าหมายว่าคนที่ออกรบโดยเอาม้าออกด้วย สามไม่นบีได้แบ่งให้ สองส่วนก็คือเขาลงทุนเยอะแต่พอคุณเอาม้าออกเนี่ย ม้าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้รับบาดเจ็บหรือ เสียชีวิตตัวคุณเองก็เหมือนกันดังนั้นคนที่ลงทุนเยอะนบีก็แบ่งให้สองส่วน คนที่ต้นยุรุนซักมันแล้วก็สำหรับคนที่ออกรบโดยไม่มีม้าเนี่ย ก็จะได้หนึ่งส่วน เหมือนกับว่าพอแบ่งพอทรัพย์เฉลยมาเนี่ยนบีก็จะแบ่งออกเป็นแต่เป็นกองกองเนี่ยตามจำนวน ถ้าเกิดว่าคนที่ออกม้าเนี่ยนบีก็จะตีให้เป็นสอง แล้วก็คนที่ไปคนเดียวไม่มีม้าเนี่ยก็ออกตีเป็นหนึ่งส่วนนบีก็แบ่งสัดส่วน ตามทรัพย์เฉลยที่ได้ วะนูรอฎิยัลลอฮุอัน แล้วก็ วะอันฮุแล้วก็รายงานจากท่านอบูบักรอิบนุอุมัรเช่นเดียวกันอีก ขออัลเลาะห์ทรงโปรดคุณพอพระทัยเขาอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยุนัฟฟิรุบะฎอนบีได้แบ่งทรัพย์เฉลยบะฎอมาให้กับผู้คนบางส่วน ไม่บะฎอมยับอาสุคนที่นบีส่งมินสรอยาจาก กองกำลังพิเศษที่ท่านนบีไม่ได้ไปด้วยคือสงครามที่ท่านนบีไม่ได้ไปด้วย กองกำลังเฉพาะกิจตรงนั้นนบีได้แบ่งทรัพย์เฉลยให้พิเศษ มีอัมฟุซีให้กับพวกเขาเป็นคอซอตันเป็นการเฉพาะ ซิวาคอสบีอามาตินเยช โดยไม่ได้แบ่งคือสมมุติว่า นบียกทัพใหญ่ไปเนี่ยนบีร่วมไปเนี่ยแล้วนบีก็ส่งทัพย่อยไป ส่งทัพย่อยคือทัพย่อยเนี่ยคือทัพที่นบีไม่ได้ ไปด้วย แล้วเวลาที่ เก็บทรัพย์ได้ทั้งหมดจากสงครามใหญ่ทั้งหมดนบีจะแบ่งให้ทัพย่อยมากกว่าหรือว่าได้แบ่งให้ทัพย่อยมีการแบ่งพิเศษ เพราะว่าเขาทำภารกิจมากกว่าคนอื่นนบีบอกว่านบีได้แบ่งทรัพย์เฉลยเนี่ยมายะบะสุก็คือให้กับบางส่วนที่ไปทำที่เป็นทัพย่อยหรือว่าเป็นสงครามที่นบีไม่ได้ ออกไป มีอัมฟุซีฮิคอสให้กับพวกเขาเป็นการเฉพาะซีวาคอสมีอามาตินเยช นอกเหนือจากการแบ่งให้กับกองทัพโดยรวม อันนบีมูซา แล้วก็เป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งว่านบีของอุมมะห์นี้เนี่ยนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นนบีที่ทำสงคราม เมื่อเป็นการบอกว่าอิสลามเนี่ยมีบทบัญญัติการทำญิฮาดอยู่ ตั้งแต่ยุคสมัยท่านนบีเนี่ยตราบไปจนถึงวันกิยามะห์ ตามความเหมาะสมของ หลักการแล้วก็ สภาพของอุมมะห์ อันนบีมูซาอับดุลลาฮิบนุกัยส์รฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานจากท่านนบีมูซา อับดุลลาฮิบนุกัยส์ขออัลลอฮ์ทรงโปรดพึงพอพระทัยเขา อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากท่านนบีเนี่ย ก็ละกล่าวว่ามันฮะมะละอะลัยนัสซิลาฮะ ใครที่ถืออาวุธมาอย่างเราเนี่ยฟะลัยซะมินนาเขาก็ไม่ใช่พวกเรา ว่า นบีห้ามไม่ให้ถืออาวุธเนี่ยไปยังมุสลิม เพราะการถืออาวุธเนี่ยไปยังศัตรูของอิสลามเท่านั้น อันนบีมูซารอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานจากท่านนบีมูซา ก็ละกล่าวว่า ซุอิลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะนิรรจุลิ ท่านนบีท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยถูกถามจากชายคนหนึ่งเนี่ยยุกอติลุชยาอะตัน เขาเนี่ยต่อสู้เนี่ยยุกอติลุคือเขาต่อสู้เนี่ย เพื่อที่จะได้รับคำชื่นชมว่าเป็นคนกล้าหาญ วายุกอติลุแล้วก็ ต่อสู้เนี่ย จริงๆมันมีสำนวนและชายอีกคนหนึ่งเนี่ยมีสำนวนอื่นมันไม่ได้อยู่ในสำนวน วายุกอติลุฮามียะตันแล้วก็ต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนฮามียะ หรือปกป้องเผ่าพันธุ์วงวาน วายุกอติลุริยาอัน แล้วก็อีกคนหนึ่งหรือว่าคนเดียวกันต่อสู้เพื่อที่จะโอ้อวด เพื่อที่จะริยะจริงแปลว่าถูกเห็นหรือทำให้คนอื่นเห็น อายุซาลิกะฟีซะบีลิลลาห์การต่อสู้แบบไหนที่ถือว่าเป็นการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ท่านนบีมูซาถามท่านนบีต่อสู้แบบไหนที่ถือว่าเป็นการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ กล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮิกล่าวว่า มันกอตละใครก็ตามที่ต่อสู้ ที่ตะกูนะ กะลิมะตุลลอฮิฮิยัลอุลยา ใครก็ตามที่ต่อสู้เนี่ยเพื่อจะทำให้พระดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สูงส่ง ฟะฮุวะฟีซะบีลิลลาห์มันก็คือการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์อัซซะวะญัล ก็คือการต่อสู้ที่มีเนียตเพื่อให้ดำรัสของอัลลอฮ์สูงส่งคือให้อิสลามสูงส่ง ให้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สูงส่ง โดยไม่ได้มีเนียต สิ่งอื่น นั่นแหละคือการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ กิตาบุลอิด บทว่าด้วยการปล่อยทาส อันนบิลลาฮิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาในงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ย ขออัลเลาะห์ทรงโปรดพึงพอพระทัยเขาอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็กล่าวว่า มันอะตะกะชิรกันละฮู ใครก็ตามที่ปล่อยทาสเนี่ย ชิรกันละฮู ฟีอับดิ ฟะกานะละฮูมาลุนยับลุกุซะมะนัลอับ ก็คือโดยมีทาสนั้นน่ะเป็นเจ้าของร่วมชิดกันแล้วฮูเป็นว่าคนที่ปล่อยทาสที่เป็นเจ้าของร่วมชิดกันแล้วฮูคือเป็นเจ้าของร่วม มีคนอื่นมาเป็นเจ้าของร่วมกับเขาในทาสนี้ ทาสคนนี้ ฟีอับดินในทาสคนใดคนหนึ่ง ฟะกานะละฮูมาลุน โดยที่เขาเนี่ยมีทรัพย์สิน ยับลุกุซะมะนัลอับ ที่ เท่ากับหรือ สามารถที่จะปิดยับลุกุคือบรรลุถึง แต่ว่าสามารถที่จะปิดมูลค่าของ ทาสคนนี้ได้คือทาสแต่ละ คนหนึ่งก็มีมูลค่า ตูวิมาอะลัยฮิกีมะตะอัดลิน ก็ให้ตีราคาทาสเนี่ย กีมะตะอัดลินด้วยกับการตีราคาที่ยุติธรรม ฟะตอชุรกาอะฮูแล้วก็ให้ มอบให้กับหุ้นส่วนเขาเนี่ยที่ซอคุ้ม ส่วนแบ่งของพวกเขา ว่าอัตตออะลัยฮิลอับแล้วก็ให้ปล่อยทาสคนนั้นไป ว่าอิลลาแต่ว่าหากไม่ได้เป็นเช่นนั้นเนี่ย ก็ไม่มีเงินจะไปแบ่ง ไปจ่ายให้กับ ผู้ หุ้นส่วนเขาเนี่ย ฟะกัดว่าอิลลาฟะกัดอัตตะมินฮุมาอัตตะ เขาก็ได้สละส่วนของเขาเนี่ยในสิ่งที่เขาก็ได้ปล่อยทาสในส่วนของเขาในสิ่งที่เขาได้ปล่อยไป แต่ว่าทาสคนนั้นก็ยังเป็นทาสของอีกคนหนึ่งอยู่ แต่ว่าเขาไม่ใช่ทาสของเขาไปแล้วไม่ใช่ทาสของคนที่ปล่อยแต่ยังเป็นทาสของอีกคนหนึ่งอยู่ จนกว่าอีกคนหนึ่งจะปล่อยมันก็ทำให้เงื่อนไขของการปล่อยในอนาคตอย่างง่ายขึ้น เพราะว่าตอนที่จากที่เป็นเจ้าของสองคน เป็นเจ้าของแค่คนเดียว อันนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านนบีเนี่ยก็ละกล่าวว่า มันอะตะกะชิกซัน ละฮูมินมัมลูก ใครก็ตามที่ ปล่อยทาสมันอัตตะใครก็ตามที่ปล่อยทาสชิกซอนละฮู โดยที่ ชิกซอนละฮูเนี่ยก็คือมีส่วนของเขาเนี่ย ชิกซอนละฮูมีส่วนของเขาเนี่ยมินมัมลูกิน จากทาสมัมลูกก็คือทาสของเขา ก็คือมีส่วน คือคล้ายๆกับหะดีษที่ผ่านมาก็คือชิกซอนละฮูคือมีส่วนแบ่งมีหุ้นส่วนกัน จากทาสคนหนึ่งมัมลูกใครก็ตามที่ปล่อยทาสที่มีหุ้นส่วนกับเขาเนี่ย หรือปล่อยในส่วนของเขาเนี่ยจากทาสเนี่ยฟาไลฮีคอลาซูฮูฟีมาลิฮี ให้เขาเนี่ยสารนบีบอกว่าให้เขาเนี่ย คอลาซูฮูปล่อยคนคนนี้ปล่อยทาสคนนี้เนี่ย ให้เป็นอิสระ ฟีมาลิฮีจากทรัพย์สินของเขา ยันบอกว่าอิสลามเนี่ยต่อให้มีระบบทาสนบีอิสลามเนี่ยส่งเสริมการปล่อยทาสเช่นเดียวกัน เพื่อทำให้ ทาสเนี่ยมันเกิดจาก การที่มุสลิมไปทำสงครามกับบ้านเมืองหนึ่งที่เป็นศัตรูกับอิสลาม ในวันเวลาที่เขาต้องการที่จะทำลายอิสลามแต่อิสลามชนะเขา ผู้คนในเมืองนั้นที่เป็น สตรีเนี่ย หรือก็เด็ก แล้วก็คนที่ยังไม่ถูกสังหารเนี่ยก็จะถูกนำมาเป็นทาส แล้วก็ส่งเสริมให้ปล่อยทาสเพราะเป็นการ สร้างมาตรการที่รุนแรงกับคนที่ทำสงครามกับอิสลาม กับบ้านเมืองที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับอิสลาม ถ้าเกิดว่าอิสลามพิชิตได้ คนในบ้านเมืองนั้นจะกลายเป็นทาส ฟาไลฮีคอลาซูฮูฟีมาลีก็ให้เขาเนี่ยพยายามที่จะทำให้เป็นอิสระคอลาซูฮู ทำให้ทาสคนนั้นได้เป็นอิสระจริงๆฟีมาลีจากทรัพย์สินของเขา วะอิลลัมยะกุลละฮูมาลุน ฟะอิลลัมยะกุลละฮูมาลุนแต่หากว่าเขาไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สิน อูวิมาอัลมัมลูกูกีมะตะอัตลิก็ให้เขา ตีราคาทาสด้วยกับการตีราคาที่ยุติธรรม ซุมมาอุสตุสอียะฆอยรมัชกูกินอะไรหลังจากนั้นเนี่ยก็ อุสตุสอียะก็คือ ตั้งความช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือหรือตั้งมูลค่าในการไถ่ตัว อุสตุสอียะหมายว่าตั้งมูลค่าให้ทาสไปหาเงินไปทำงานหาเงินมา หรือว่า ตั้งความช่วยเหลือเนี่ยฆอยรุมัชกูกินอะไรโดยที่ ไม่ต้องเป็นอุปสรรคโดยที่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเขา ก็คือถ้าเกิดวิธีการนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเขาเนี่ย ก็ให้ ทำวิธีการนี้ก็คือให้ตั้งค่าตัวหรือสร้างความช่วยเหลือให้กับทาสคนนั้นด้วยการถูกปล่อยตัว อันญาบิรอิบนุอับดุลลาห์ รายงานจากท่านญาบิรอิบนุอับดุลลาห์เนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ขออัลลอฮ์ทรงโปรดพึงพอพระทัยเขา ก็ละกล่าวว่าดับบรรจุลุนมินัลอันซอร อุลามันละหุดับบรแปลว่า ไบอุลมุดับบัตคือการตั้งค่าตัวทาสให้ทาสไถ่ตัวเอง เรียกว่าการผ่อนหรือเอาเงินมาปิด เขาเรียกแบบนี้ว่า อับดุลมุดับบัตหรือไบอุลมุดับบัต เนื่องจากว่ามีผลภายหลัง จากการไถ่ตัวนั้นดับบรแปลว่ามีผลตามมาภายหลัง คำว่าดับบรนี้หมายว่าการตั้งค่าตัวทาสเพื่อที่จะไถ่ตัวเองให้คนอื่นมาไถ่ตัว จากมูลค่าที่ตั้งไว้ ดับบรรจุลุนมินันอันซอรอุลามันละฮูชายชาวอันซอรคนหนึ่งเนี่ยได้ ตั้งค่าไถ่ทาสเนี่ยเป็นการทำงานหรือการใช้หนี้ อุลามันละฮูทาสของเขา วะฟีลัฟซินและในบางสำนวนเนี่ย บะลาวันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือได้มี ข่าวที่ไปถึงท่านนบีเนี่ยอันนะรอจุลันมินอัศฮาบิฮิ ชายคนหนึ่งจากซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยอะตะกออุลามัน ได้ปล่อยทาสคนหนึ่งละฮูอันดุบร โดยที่เป็นการปล่อยแบบ นำเงินมาไถ่ตัวเนี่ย มาลัมยะกุลละฮูมาลุนฆอยรุฮู โดยที่ชายคนนั้นเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอื่น นอกจากทาสคนนี้เลยคือเป็นคนจนเนี่ยแล้วก็มีทาส คือบางคนเนี่ยออกรบเนี่ยแล้วมีคนจนเนี่ยนบีก็ให้ทรัพย์เชลยเป็นการได้ทาสคน มาลัมยะกุลละฮูมาลุนฆอยรุฮู โดยที่เขาเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอื่นเลยนอกจากทาสคนนี้ฟะบาอะฮูบิซะมานิมิอะดิรฮัมนบีก็เลย เขาก็เลยขายไปในราคา800ดิรฮัม ซุมมะอัรซะละซะมะนะฮูอิลัยฮิ ท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่ ขายมันให้กับชายคนนี้เนี่ย800ดิรฮัม หลังจากนั้นเนี่ยท่านนบีก็ส่ง เงินที่ขายได้เนี่ยให้กับชายคนนั้น